เทน้ำหนักไปที่การสำรวจความสัมพันธ์อันผิดบาปของตัวละคร ไม้ตายของหนังก็คือการตั้งคำถามกับด้านมืดภายในจิตใจของผู้ชม ยิ่งเราเผลอเอาใจช่วย หรือเคลิบเคลิ้มไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เมื่อไหร่ ก็คล้ายกับเรายิ่งผลักตัวละครให้พุ่งชนกับปัญหา และดำดิ่งสู่หลุมดำในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น คล้ายกับการเดินทางเข้าสู่เขาวงกตภายในจิตใจของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน และยากที่จะหาทางออกเมื่อย่างกรายเข้าไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขา แฮจุน นักสืบหนุ่มมากความสามารถ ต้องมาไขคดีการเสียชีวิตอย่างลึกลับของชายคนหนึ่งที่ตกลงมาจากภูเขาอย่างไม่ทราบสาเหตุนะครับผู้ต้องสงสัยเดียวของคดีนี้ก็คือซอเร ภรรยาสาวของผู้เสียชีวิต ซึ่งไม่ได้มีเค้าของความเสียใจ อีกทั้งยังแสดงกิริยาประหลาดจากการจากไปของสามีอีกด้วยนะครับ แต่ยิ่งสืบหาความจริงมากเท่าไหร่ แฮจุนกลับยิ่งตกหลุมรักผู้ต้องสงสัยของเขามากขึ้นเท่านั้น ภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave เป็นผลงานการกำกับของปาร์ค ชานวุค ผู้กำกับภาพยนตร์ที่มีความเชี่ยวชาญในการถ่ายทอดเรื่องราวอันลึกลับซับซ้อน ผสมผสานเข้ากับความระทึกขวัญเชิงจิตวิทยาได้อย่างลงตัวนะครับ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยฝากผลงานระดับ Masterpiece อย่าง Oldboy และ The Handmaiden มาแล้วนะครับ ดังนั้นผมจึงตั้งคำถามกับ Decision to Leave ตั้งแต่ยังไม่ทันเดินเข้าโรงภาพยนตร์ด้วยซ้ำนะครับว่าปาร์ค ชานวุคสนใจอะไรในเรื่องราวที่ถูกเล่าผ่านโลกภาพยนตร์มาแล้วหลายต่อหลายครั้ง อย่างตำรวจหนุ่มตกหลุมรักกับผู้ต้องสงสัยสาวอย่างหัวปักหัวปั๊มกันแน่ครับ น้ำหนักแทบทั้งหมดของภาพยนตร์นั้นเทไปที่การสำรวจความสัมพันธ์อันผิดบาปของตัวละครเป็นหลักนะครับ โดยตัวหนังเลือกจะสร้างตัวละครอย่างแฮจุน ให้เป็นคนที่มีเงื่อนไขบางอย่างอันไม่สมบูรณ์แบบ และเมื่อเขาเกิดถลำลึกลงไปในห้วงอารมณ์ของตัวเอง ความไม่สมบูรณ์แบบเหล่านั้นกลับถูกเยียวยาได้อย่างง่ายดายครับ แต่ในทางกลับกันแล้ว ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันกลับกัดกินชีวิตรอบตัวของแฮจุนไปทีละเล็กทีละน้อย จนทุกอย่างนั้นถูกนำไปสู่ความพังทลายโดยที่เขาไม่รู้ตัว โดยเฉพาะกับการไขคดีฆาตกรรม ซึ่งเป็นดั่งหมุดหมายเพียงอย่างเดียวในชีวิตของตัวละครนะครับ ความจริงที่ถูกซ่อนไว้ กลับพร่าเลือนไปพร้อมกับสติที่หล่นหายและก็ทับซ้อนกับเส้นแบ่งแห่งความถูกต้องอันถูกบังตาครับ ไม้ตายของภาพยนตร์ก็คือการตั้งคำถามกับด้านมืดภายในจิตใจของผู้ชม เนื่องจากเราทุกคนเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจนักสืบกับผู้ต้องหานั้น มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นครับ แต่ยิ่งผู้ชมเผลอไผลเอาใจช่วย หรือเคลิบเคลิ้มไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เมื่อไหร่ มันก็คล้ายกับเราเนี่ยยิ่งผลักตัวละครให้พุ่งชนกับปัญหา และดำดิ่งสู่หลุมดำในชีวิตมากขึ้นเท่านั้น แม้ว่าจะรู้เงื่อนไขดังกล่าวดีแค่ไหนเนี่ย แต่ด้วยธรรมชาติของมนุษย์แล้ว มันย่อมอยากจะเห็นเรื่องราวอันแฟนตาซีนี้เกิดขึ้นจริงอยู่เสมอครับ จนรู้ตัวอีกที ตัวละครทั้งคู่ก็อยู่ในจุดที่ไม่อาจถอนตัวได้ทันแล้วครับ แต่นอกจากการท้าทายกรอบความผิดชอบชั่วดีของผู้ชมแล้ว การเล่าเรื่องที่ลงตัว กลับกลายเป็นสิ่งที่ภาพยนตร์มองข้ามไปครับ หากเราวัดค่าของภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave จากความซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพียงอย่างเดียวเนี่ย ตัวหนังสามารถสอบผ่านอย่างไร้ข้อกังขาเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผู้ชมคิดว่าเรื่องราวเนี่ยกำลังจะเดินทางมาถึงจุดจบ ทันใดนั้น ภาพยนตร์ก็จะหยิบยื่นปริศนาใหม่ให้กับเรื่องราวอยู่เสมอครับ ไม่ใช่เฉพาะเพียงคดีฆาตกรรมหลักที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่ Decision to Leave เต็มไปด้วยคดีฆาตกรรมที่ทั้งเกี่ยวข้องและก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่อง แต่สิ่งสำคัญเมื่อภาพยนตร์สักเรื่องนั้นมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากก็คือ วิธีการในการคลายทุกปมของเรื่องอย่างพิถีพิถันและก็ชัดเจนครับ ซึ่ง Decision to Leave กลับทำในจุดนี้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร จนทำให้แก่นสารสำคัญ รวมไปถึงแรงกระตุ้นภายในของตัวละครนั้น ส่งไม่ถึงผู้ชมได้มากเพียงพอเมื่อทุกอย่างดำเนินมาถึงบทสรุปครับ ตัวหนังตอกย้ำความพร่าเลือนของเรื่องราวด้วยงานด้านภาพ ที่ซุกซ่อนความเหนือจริงเอาไว้อยู่เป็นอย่างมากนะครับ งานด้านภาพของ Decision to Leave เต็มไปด้วยช็อตที่มีความหวือหวาแปลกตา ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแทนสายตาของศพ การฝังกล้องในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ การเปลี่ยนฉากโดยอ้างอิงจากความรู้สึกนึกคิดของตัวละคร การถ่ายภาพสะท้อนจากกระจกด้วยระนาบโฟกัสที่ผิดปกติ การเคลื่อนกล้องเข้าสู่สภาวะจิตใจของตัวละคร หรือกระทั่งการจำลองมโนทัศน์ของตัวละครอย่างแฮจุน ที่มักจะนำตัวเองเนี่ยไปอยู่ในจุดเกิดเหตุอยู่เสมอ เมื่อยามที่เขากำลังมองหาคำตอบของคดีฆาตกรรมนะครับ เมื่อผสมรวมกับการตัดต่อที่สามารถกระชากความต่อเนื่องของเรื่องราวออกจนเป็นวิ่นแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นใน Decision to Leave จึงยากที่จะนิยามครับว่าเหตุการณ์ไหนเกิดขึ้นจริงบ้างกันแน่ครับ โดยสรุปแล้วภาพรวมของ Decision to Leave คล้ายกับการเดินเข้าสู่เขาวงกตภายในจิตใจของมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและก็ยากที่จะหาทางออกเมื่อเราย่างกรายเข้าไปนะครับ ตัวหนังทำได้อย่างยอดเยี่ยม ในการพาผู้ชมดำดิ่งสู่ห้วงอารมณ์ต้องห้าม ไต่เส้นแบ่งทางศีลธรรมที่พร่าเลือนไปพร้อมกับความจริงของรูปคดี และก็ทับซ้อนกับปริศนาอันยากจะคลี่คลายครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันทำให้ Decision to Leave เป็นภาพยนตร์ที่ต้องใช้พลังงานและสมาธิในการรับชมค่อนข้างสูง บวกกับท่วงท่าลีลาการเล่าเรื่องอันซับซ้อน มันก็ทำให้แก่นสารสำคัญของภาพยนตร์นั้นหล่นหายไปบ้าง ตามแต่ละปริศนาที่ถูกเปิดโปงในคดีฆาตกรรมของเรื่องครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขา ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ ความลุ่มหลงนั้นเป็นได้ทั้งแรงผลักดัน และอาวุธที่ทิ่มแทงเราได้ในเวลาเดียวกัน ภาพยนตร์โฟกัสไปที่ตัวละครอย่างแฮจุน ตำรวจนักสืบหนุ่มที่ได้รับการยอมรับครับว่าเขามีฝีมือในหน้าที่การงาน รวมถึงยังแต่งงานกับภรรยาสาวสวย และก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ แม้ว่าผิวเผินมันจะดูเป็นชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบ หากแต่ความจริงแล้ว แฮจุนเนี่ยกำลังประสบปัญหาอย่างรอบด้านครับ เขามีความสัมพันธ์อันเหินห่างกับภรรยา มีอดีตอันโหดร้าย กำลังไขคดีที่ยังปิดไม่ลง และกำลังเผชิญกับภาวะนอนไม่หลับครับ ทันทีที่เกิดคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของนักปีนเขาคนหนึ่ง แฮจุนได้พบกับซอเร ภรรยาสาวของผู้เสียชีวิต ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ทันทีนะครับ แต่ด้วยความลุ่มหลงในตัวผู้ต้องหาอย่างซอเร พนักงานดูแลผู้สูงอายุชาวจีนที่สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ เธอทั้งฉลาด มีเสน่ห์ และมีแนวความคิดที่แตกต่างจากภรรยาของแฮจุนในแทบทุกด้านนะครับ มันทำให้จิตใจของแฮจุนนั้น พยายามมองหาเหตุผลในการปกป้องซอเร รวมถึงยังพยายามหาเรื่องเข้าใกล้เธอโดยที่เขาไม่รู้ตัว โดยแฮจุนนั้นใช้ข้ออ้างของโรคนอนไม่หลับในการออกสอดแนมซอเรในยามค่ำคืนครับ ยิ่งเขาได้เห็นพฤติกรรมอันเป็นธรรมชาติของเธอมากเท่าไหร่ แฮจุนก็ยิ่งถลำลึกไปในความผิดบาปของเขามากขึ้นเท่านั้น โดยภาพยนตร์เลือกใช้สัญญามากมายในการถ่ายทอดความลุ่มหลงของตัวละครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะนอนไม่หลับของแฮจุนที่บ่อนทำลายสติสัมปชัญญะของตัวละคร ดวงตาที่แห้งจนต้องใช้น้ำตาเทียมของแฮจุน ก็ถ่ายทอดถึงการที่เขาไม่สามารถมองเห็นสิ่งที่ถูกต้องได้อย่างชัดเจนนะครับ หรือการที่ซอเร แม้ว่าเธอเนี่ยจะสามารถพูดภาษาเกาหลีได้นะครับ แต่ในบางครั้งเธอก็ต้องใช้แอปพลิเคชันในการแปลภาษา จุดนี้มันก็สะท้อนถึงชุดความจริงที่ไม่สามารถสื่อสารหาอีกฝ่ายได้โดยตรงครับ หรือกระทั่งองค์ประกอบแวดล้อมของเหล่าตัวละครอย่างม่านหมอกที่ปกคลุมอยู่ในเมืองอีโป ซึ่งทำให้บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยความขมุกขมัวไร้แสงแดด เบาะแสสำคัญของคดีอย่างโทรศัพท์มือถือที่ถูกกอบกู้ขึ้นมาพร้อมกับความเสียหาย สะท้อนถึงความทรงจำที่ผิดเพี้ยนไปจากความจริงนะครับ หรือกระทั่งบทเพลงโปรดของตัวละครยังใช้ชื่อว่า The Mist ซึ่งแปลว่าหมอกอีกด้วยนะครับ ทุกความไม่ชัดเจนที่ภาพยนตร์นำเสนอนั้น มันสะท้อนถึงความลุ่มหลงในตัวของแฮจุนที่มีต่อซอเร จนทำให้เขาไม่สามารถมองข้อเท็จจริงตรงหน้าได้อย่างกระจ่างชัดอีกต่อไปครับ แฮจุนเชื่อครับว่าเขากำลังทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องและความลุ่มหลงที่เขามีต่อการไขคดีนั้นมันเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เขายอมอดหลับอดนอนเพื่อตามหาฆาตกรตัวจริงครับแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วเขากลับตกหลุมพรางภายในใจของตัวเองไม่ว่าเขาจะคิดว่าตัวเองทุ่มเทให้กับการไขคดีขนาดไหนแต่ผู้ชมก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเขาไม่สามารถแยกแยะเส้นแบ่งแห่งความถูกต้องได้อีกต่อไปครับ ทุกการกระทำของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อตามหาฆาตกรแต่มันเป็นการมุ่งหาเหตุผลในการปกป้องซอเรให้พ้นผิดโดยที่เขาไม่รู้ตัวครับ ความลุ่มหลงในอะไรบางอย่างนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีนะครับหากเราสามารถใช้ความลุ่มหลงนั้นในทางที่ถูกต้องด้วยการใช้มันเป็นพลังในการเดินทางสู่เป้าหมายหรือการตามหาคำตอบของชีวิตแต่บางครั้งความลุ่มหลงมันก็อาจจะมอมเมาเราจนเสียศูนย์ขาดการควบคุมและมุ่งหน้าสู่หลุมดำภายในใจของตัวเราเองได้โดยไม่รู้ตัวครับ ตัวละครอย่างแฮจุนนั้นได้สะท้อนความลุ่มหลงของเขาเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจนะครับผ่านประโยคที่เขานิยามอาการเรียบเฉยต่อการสูญเสียของซอเรเอาไว้ในภาพยนตร์ครับว่าความเจ็บปวดบางครั้งก็เป็นดั่งคลื่นที่ถาโถมแต่บางครั้งมันก็เป็นเพียงน้ำหมึกหนึ่งหยดในมหาสมุทรเท่านั้น ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับ บทหนังของ Decision to Leave เต็มไปด้วยความซับซ้อนซ่อนเงื่อนและก็พาผู้ชมดำดิ่งไปยังความสัมพันธ์อันผิดบาปของตัวละครได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ทั้งในเชิงกายภาพและการสื่อสารทุกอย่างผ่านสัญญาต่างๆในเรื่องแต่ส่วนที่บทหนังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นักก็คือการถ่ายทอดแรงจูงใจและก็มูลเหตุต่างๆของคดีฆาตกรรมครับซึ่งล้วนถูกเล่าอย่างผ่านๆทั้งที่มันควรจะเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเรื่องราวด้วยซ้ำไปครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่8คะแนนครับงานด้านภาพของหนังคือจุดเด่นสำคัญมากๆโดยเฉพาะการถ่ายทอดห้วงอารมณ์และก็ความรู้สึกของตัวละครโดยการจำลองภาพที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของพวกเขาได้อย่างน่าพิศวงมากๆครับ ซึ่งมันก็สอดรับกับการตัดต่อที่ซ่อนปริศนาของหนังเอาไว้ได้อยู่ตลอดทั้งเรื่องครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมขอให้ไว้ที่7คะแนนครับการได้เห็นนักแสดงสาวอย่างถังเหว่ยบนจอภาพยนตร์นั้นมันเป็นสิ่งที่พิเศษอยู่เสมอครับการแสดงและเสน่ห์เฉพาะตัวของเธอนั้นน่าลุ่มหลงและน่าเอาใจช่วยจนผู้ชมนั้นตกล่องปล่องชิ้นไปกับตัวละครของเธอได้โดยไม่รู้ตัวครับ ขณะที่พัคแฮอิลก็ถ่ายทอดความเผลอตัวเผลอใจของตัวละครออกมาได้อย่างลุ่มลึกรวดร้าวและเจ็บปวดเกินจะทานทนได้ครับ ข้อคิดที่ได้ผมขอให้ไว้ที่6คะแนนครับด้วยความที่ภาพยนตร์นั้นเต็มไปด้วยความซับซ้อนซ่อนเงื่อนจึงทำให้แก่นสารสำคัญของเรื่องราวนั้นถูกบดบังจากทัศนวิสัยของผู้ชมอยู่พอสมควรนะครับทั้งในเชิงของการเล่าทุกอย่างออกมาตรงๆรวมไปถึงการอุปมาอุปไมยของภาพยนตร์ด้วยเช่นกันครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับผมขอให้ไว้ที่ 6 คะแนนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Decision to Leave เป็นหนังที่ควรรับชมมากกว่าเพียงแค่รอบเดียวครับ เนื่องจากตัวหนังนั้นเต็มไปด้วยรายละเอียดยิบย่อย ที่มันทั้งส่งผลโดยตรงและก็ทางอ้อมกับเรื่องราวโดยรวมทั้งหมดนะครับ แต่หากวัดจากการรับชมเพียงรอบเดียวของตัวผมเองเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่า มันยังมีบางช่วงบางตอนที่หนังผลักผมออกจากเรื่องราวอยู่เหมือนกันครับ โดยทั้งวิธีการนำเสนอ แก่นสารสำคัญที่ซ่อนอยู่ หรือว่าความยืดยาวเกินจำเป็นของภาพยนตร์เองครับ จากคะแนนทั้ง 5 ส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขา ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ 6.8 คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Decision to Leave ฆาตกรรมรักหลังเขานะครับ ก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment ในทุกช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Apple Podcast Spotify YouTube Channel Blockdit รวมไปถึงช่องทางใหม่อย่าง TikTok ด้วยนะครับ นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถเข้ามาพูดคุยกับ Filmment ได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง LINE ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ใน EP หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ